ตาครับ ตาเคยซื้อวัวท้องแล้วไม่ท้องมาไหม
มีครับ
แล้วคุณตารู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกเสียใจเหมือนกัน ให้หมอเขาล้วงดูว่าไม่ท้องก็เสียใจ ราคามันผิดกันไปเยอะ
ครับผม สองตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้กับตัวนี้ผสมเดอะซันเหมือนกัน
ครับ เหมือนกันครับ
แต่แม่คนละแม่
คนละแม่ครับ
คุณพ่อว่าตัวไหนสวยอ่ะ
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้สีขาวนี่สวย
ขาวเนี่ยครับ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 แม่มันเลยครับ
อันนี้คือแม่เนาะ
ครับ
แสดงว่าแม่นี่มีผล
ครับ
กับการ สวัสดีครับผู้ชม วันนี้มาเยี่ยมชมคุณตาคนเก่งนะครับผู้ชมเลี้ยงวัวให้ลูกชายนะครับแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำนะครับ เป็นคนนะครับช่างคิดช่างสังเกตนะครับว่าหญ้ายังไงวัวกินดีไม่ดีนะผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณตาแล้วกันนะครับสวัสดีครับคุณตา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่บ้านกะเกาะครับ
บ้านกาเกาะ
กาเกาะครับ
ตำบล
ตำบลสลักไดหมู่8
อำเภอ
อำเภอเมืองสุรินทร์นั่นแหละ
คุณตาชื่ออะไรครับ
นายประวัติ
นายประวัติ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงวิธีการเลี้ยงวัวแนวคิดดีๆไปชมกันครับ
ผมไม่ค่อยมีหรอก
อันนี้คือหญ้าอะไรคุณตา
ครับยานั้นแต่ที่อนุหอย
หญ้าในหัวไร่ปลายนาใช่ไหม
ครับ
โอ้วันหนึ่งวัวกินเยอะไหมคุณตา
เยอะนะครับ
ประมาณสักกี่รถเข็นครับ
3 รถเข็นนั่นแหละ
3 รถเข็น
ครับครับ
1 วันนี่กิน3 รถเข็นเลยเหรอ
ครับ
โอ้คนแล้วขนหายหญ้าไม่
โอ้เหนื่อยไม่รู้ทำไงหรอกครับ
เหนื่อย โอ้วันหนึ่งวัวกินประมาณ3 รถเข็นนะผู้ชมครับ
ครับ ครับ
โอ้
วัว8 ตัวด้วยนี่
8 ตัวกิน3 รถเข็น
ไม่อิ่มอีกด้วยนะ
ไม่อิ่ม
ครับ
ถ้าไม่อิ่มคุณตาทำไงครับทีนี้
ครับใส่ฟาง
อ๋อใส่ฟาง
เหนื่อยแล้วทำไงใส่ฟาง
อ๋อแล้วทำไมคุณตายังสู้เลี้ยงวัวอยู่ทุกวันนี้ครับ
ไม่รู้ทำอะไร
เพราะอะไรอ่ะผมถามหน่อยเพราะอะไรทำไมคุณตา
ไม่รู้ เพราะอะไรหรอกผมขี้เกียจดูเล่นก็ทำเล่นๆไปอย่างนี้
อ๋อพอทำไปแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยไหม
ครับเหนื่อยเลย
เหนื่อยแล้วภูมิใจไหม
ครับ
โอ้วัวกินดีนะคุณตาเนาะ
ครับกินดี
ใช้ได้เลยผู้ชมครับอันนี้หญ้าในทุ่งนาเลยใช่ไหม
ครับงาน
อันนี้คือหญ้าอะไรคุณตา
ไม่ทำไม่ได้
มันได้เต
มา ได้สมาโอ้ยเจ้า
อ๋อคุณตาไม่รู้เหมือนกันว่าหญ้าอะไรเนาะ
ครับ
แต่ว่าวัวไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยกิน
ทำไมถึงว่างั้นคุณตา
นั่นมันอมน้ำมั้งไม่ค่อยกิน
อ๋อมันอมน้ำ
ครับ
สาเหตุหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าหญ้าตัวไหนที่คุณตาบอกว่าวัวกินดีครับ
มันก็ยาแบบนี้ยาผม
หญ้าอะไรคุณตา
ยาขนยาอะไรนี่นะ
หญ้าขนอันนี้คือหญ้าอะไรคุณตา
นี่ยาน้ำเหมือนกันเลยนี่
อ๋อแต่ว่า
แบบนี้มันกินดีนี่
นี่เหรออ๋อนี่หญ้าขน
ครับแต่มันหายากครับหายาก
หายาก <laughs> แล้วข้างบนอันนี้คือวัวของคุณตาเนาะมีทั้งหมดกี่ตัวครับคุณตา
8 ตัวนี่
8 ตัว เป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
มีเล่เลย
มีชาโลเล่
เล่
มีบรามัน
รามันสมเล่แหละ
แล้วก็เลมันเนาะ
ครับ
แล้วไอ้สีดำๆนี่ครับ
อันนี้อะไรกไอ้กาวิวมั่ง
โกเบ
วากิวมั่ง
วากิวอ๋อ
นั่นเลย ครับมาเป็นลูกครับ
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับสังเกตว่า คอกวัวของคุณตารางอาหารใหญ่เลยนะตาเนาะคุณตาใช้อะไรเป็นวัสดุในการทำคอก
นี่ใช้ไอ้
รางอาหารครับ
ใช้ไอ้นั่นน่ะไอ้กระบะรถนั่นเลย
กระบะรถ
ซื้อของเก่านั่นแหละ
อ๋อซื้อของเก่ามา
ครับ
อ๋อผู้ชมครับ ดีไหมคุณตาอย่างนี้
ก็พอใช้ได้อยู่
พอใช้ได้ เยี่ยมเลยผู้ชมครับคุณตาเขาใช้กระบะรถมาผ่าครึ่งเนาะตาเนาะ
นั่นแหละ
แล้วก็วาง
ครับ
อ๋อ คิดยังไงถึงมาทำงี้คุณตา
ทำเอาเองเนาะคิดเอาเองเลย
คิดเอาเอง
ครับ
เราเจอปัญหามาก่อนไหม
ครับ
เราเจอปัญหาไงมาก่อนเราถึงทำอย่างนี้
ไม่ หรอกครับ
ไม่แต่ว่าคิดว่าจะทำงี้เลย
ครับ
พอทำไปแล้วเป็นไงบ้างคุณตา
ก็ใช้ดีเหมือนกันแหละได้ปี 2 ปีครับ
ใช้ดีเนาะ 2 ปีแล้วใช่ไหมครับ
2 ปี3 ปี
2 ปี 3 เดือน
ครับ
กับรางอาหารแบบนี้
ครับใช้ได้ถ้าไม้ไม่พังมันไม่พังง่ายหรอก
โอ้ ครับผมเยี่ยมเลยผู้ชมครับ นี่ลูกของ
เด็กสัน
เดอะซัน
ครับ
วัวเพศผู้โอ้ ไอ้วัวของคุณตานี่ยาวทุกตัวเลยเนาะ
ครับแม่ให้ลูกสวย
แม่มันให้ลูกสวยจริงๆนะผู้ชมครับนี่ ลูกของเขายาวทุกตัวเลย
เป็นเที่ย
แม้กระทั่งไอ้ลูกของ ไอ้แล้วนะคุณตาตัวนี้
อันนี้ตัวขาว
สิงโตขาวก็ยาวนะคุณตาเนาะ เนี่ยลักษณะของโครงสร้างมันยาวแอ่นเนาะตา
ครับ เตี้ยแบบนี้เนื้อ
เนื้อนะผู้ชมครับแสดงว่า แม่ตัวนี้นะผู้ชมครับ เนี่ยให้ดูลักษณะโครงสร้างของแม่ตัวนี้นะผู้ชมครับ ไม่เชื่อนะว่าจะจ่ายลูกได้สวยนะคุณตาเนาะ
5 ตัวแล้วไม่เคยพลาด
5 ตัวไม่เคยพลาดเลยบ่คำว่าไม่เคยพลาดงี้คือไงคุณตา
ก็สวยทุกตัว
สวยทุกตัวเลย
ครับ
ขายได้ราคาดีด้วย
ครับ30,000 กว่า
30,000 กว่าทุกตัว
ครับตัวครับ แต่ตัวนี้ก็ซื้อผมไม่ขายให้ทำแม่พันต่อ
อ๋อไอตัวนี้ขอซื้อเท่าไหร่คุณตา
ก็3-3 หมื่นแล้วตอนนั้นทำไมให้
นานยัง
นานแล้ว
อ๋อนานแล้ว30,000
ยังไม่ได้ตังทองที่ไหน
จริงอ่ะอ๋อ
แต่ตามไม่ขายไว้ทำแม่พัน
ครับผมสาเหตุที่เอาตัวนั้นไว้ทำแม่พันธุ์เพราะอะไรคุณตา
โรค ไอ้แม่คนนั้นจะเกแล้วนั่นเอาไว้
อ๋อ
ต่อศาสนาของมันมา
ก็คือเดี๋ยวตัวนั้นมันแก่มันจะไม่มีลูกได้ก็เลยเอาเก็บไว้
ครับครับ ตัวนี้แทนครับครับ
ตัวนี้เป็นตัวแทน
ครับ
เยี่ยมเลยผู้ชมครับสองตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้กับตัวนี้ผสมเดอะซันเหมือนกัน
ครับ เหมือนกันครับ
แต่แม่คนละแม่
คนละแม่ครับ
คุณพ่อว่าตัวไหนสวยอ่ะ
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้สีขาวนี่สวย
ขาวครับ ครับครับแม่มันเหมือนกัน
อันนี้คือแม่เนาะ
ครับ
แสดงว่าแม่นี่มีผล
ครับ
กับการส่งลูกจริงๆเนาะ
ครับ
ท่านดูไหมครับว่าเดอะซันเหมือนกันเลยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าสีก็คนละสีเลย
คนละสี
ความหนาความใหญ่ก็แตกต่างกันชัดเจนเลยเนาะ
คนละแบบก็ครับครับคนละแบบครับ
แม่พันธุ์ตัวนี้นะผู้ชมครับ
ครับ
ลักษณะโครงสร้างคือยาวนะพ่อเนาะตัวนี้ล่ะแม่มันยาวไหม
อันนี้นุ่นๆเลยมันขาวๆครับครับ
แม่อยู่นู่นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาผมไปดูหน่อยเดี๋ยวกัน
นี่แม่มัน
อ๋อแม่ยังติดวัวไทยบ้านอยู่
นี่ครับ
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับแม่ยังออกมาเป็นลูกวัวไทยบ้านอยู่เนาะ
ครับ
มันก็เลยส่งลูกมาเป็นวัว
นั่นแหละ
เหมือนเมื่อกี้นะ
ครับ
เลือดยังไม่สูงแต่ถ้าไอตัวเมื่อกี้เนี่ยแม่มันหน้าตาเหมือนเป็นลูกครึ่งแล้วพ่อ
ครับลูกครึ่งเลย
แม่มันเลือดค่อนข้างที่จะสูงนะผู้ชมครับแม่ออกหน้าตาไปทางเป็นวัวชาเล่แล้วก็เลยให้ลูกมาเป็นวัวชาเล่สวยๆ
ชาเล่ครับครับ
แต่ว่าตัวนั้นแม่ยังเป็นวัว
ครับ
ไทยบ้านอยู่นะพ่อเนาะ
ครับครับ
ก็เลยให้ลูกมาเป็นวัวที่ไม่ค่อยสวย
ไม่ค่อยสวย
โอเคครับผู้ชมครับฉะนั้นสรุปได้แล้วว่าการที่เราจะผสมพันธุ์เราต้องเลือกแม่พันธุ์ที่มีเลือดสูงๆ
ครับ ครับ
จะได้ใส่ลูกออกมาสวยๆนะผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดวิธีแล้วกันนะครับผู้ชม เหมือนตัวนี้นะผู้ชมครับนี่ซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมท่านเห็นไหมว่าลู
ครับ ที่เขาตัวเขาอยู่
กสิงโตขาวเนาะ
ครับครับ
สวยจริงๆ สวยเหมือนกับลูกของเดอะซันเลย
สามครับ
แสดงว่าแม่ที่มีเลือดสูงๆจะให้ลูกออกมาสวยแต่ถ้าแม่เลือดไม่สูง
ค่อยครับ
มันก็จะให้ลูกมาเป็นประมาณนี้
ครับ
อันนี้เป็นความรู้นะผู้ชมครับเป็นความรู้โดยบังเอิญนะครับ คุณตาเคยให้วัวกินพวกหัวอาหารไหมครับ
ไม่เคยครับ
ทำไมไม่ให้กินคุณตา
ให้กินบ้านแต่ไม่ค่อยมีทุนไปเรื่อยๆเลยครับ
อ๋อ เราไม่มีทุนเนาะ
ครับถ้ามีทุนก็เอาให้
ถ้ามีทุนก็อยากจะให้กินอยู่
ครับกินอะไร
แต่ว่า
มันก็ช่วยได้อยู่
เราไม่มีทุนก็เอาอย่างนี้
ครับ ธรรมชาตินี่แหละ
ธรรมชาติเนาะ มันอ้วนไหมตา
ก็งั้นเลย
<laughs> ก็อย่างนั้นแหละ
ถ้ากินอิ่มมันก็อ้วนเลยถ้ากินไม่ค่อยครับ
ถ้ามันกินอิ่มก็อ้วน แล้วกลางคืนแล้วคุณตาทำไงบ้างครับ
ถ้ามันกินอิ่มมันก็อ้วนถ้าไม่กินอิ่มก็มันผอมนี่แหละ
ไม่เวลากลางคืนวัว
มันขึ้นก็
สุมไฟ
กินครับ
ทำไมคุณตาไม่กางมุ้งอะครับนี่
ผมว่าอย่างนี้ยาไอ้ข้อมันใหญ่เกิน ทำไม่ได้ข้อมันใหญ่
อ๋อคอกมันใหญ่เกิน
วัวมันเยอะครับ ถ้าลงทุนเยอะ
ลงทุนเยอะ
ครับ
คุณตาก็เลยไม่กาง
ครับครับ
แล้วคุณตาจัดการยังไงบ้างครับ
จุดไฟนั่นแหละ
จุดไฟ
กลางคืนครับ
ช่วยได้ไหมคุณตา
ช่วยได้เลย
ช่วยได้ใช่ไหม
ช่วยได้บ้างแหละนิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับ ตาครับตาเคยซื้อวัวท้องแล้วไม่ท้องมาไหม
มีครับ
แล้วคุณตารู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกเสียใจเหมือนกันให้หมอเขาล้วงดูว่าไม่ท้องก็เสียใจเลยราคามันผิดกันไปเยอะ
ครับผม
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าโดนหลอกไหม
ครับไม่โดนหลอกเขาดูไปคิดเองแหละเขาบอกไม่ตรงกับเรานะถ้าว่าผสมแล้วก็ไม่ได้ผสมอย่างนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
เขาก็หลอกขายเรา
ก็ผิดหวัง
ผิดหวัง
ทำใจนานไหมคุณตา
ครับ ใจเนาะ
<laughs> ทำใจนานไหมครับคุณตา
ครับครับ
กว่าจะลืมมันได้นานไหม
ก็ไปเรื่อยๆ
ก็ไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ก็พยายามที่จะลืม
ครับ
ให้ได้เร็วที่สุดเนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นแนวคิดดีๆนะผู้ชมครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณตาฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ครับต้องขยันแหละวัวนั่นแหละ
ครับผม
ครับขยันหากิน ถ้าไม่หากินมันก็อดก็ฟัวผอมแหละ ต้องสู้
ต้องสู้ใช่ไหม
ครับสู้ เหนื่อยต้องสู้นั่นแหละ
ครับผม
ให้มันได้กินวันวันหนึ่ง
อย่างน้อยก็ ต้องหาหญ้าให้เขากิน
ครับครับ
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
ครับครับ